ใช่ใช่ใช่ในพุ่มไม้
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวมอบมอบ
มาทำอะไรอ่ะไอ้รถรถมอเตอร์ไอ้รถรถ เอ ที วี โอ้ย เอ ที วี ดาวแล้วดาวซ้ำไม่หน่อยซ้ำไม่หน่อยเอ็กคอร์ดด้วยเอ็กคอร์ด
แหกแหก
เฮ้ย
ให้ไปซ้ำได้ยังไงไอ้สัตว์ ตอนไอ้กูทุบไอ้เท่เสร็จปุ๊บตอนร่วงเลย
หุย
แค่สามอ่ะ
ย้ายเหอะย้ายเหอะ
ไม่ได้ว่ะพี่ผมย้ายแล้วนะ
ย้ายเหอะ หาที่ลงให้หน่อย
เหลืองเหลืองก่อนกิมมึงอะโดนเหลืองเหลืองยิงอยู่
โอ้แตก
ข้างล่างพี่กรณ์กำลังขึ้นไป
ไปเดี๋ยว
กำลังขึ้นบันได มีคนมีคนมีคน
ดาว
ครบอ่ะ
ในบ้าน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 
ดาวอีกหนึ่ง
โอ้ยคอแตกไอ้เหี้ย ไหวปะ
ตาย
เออโอเค คุค้ำตรงนั้นไว้ก่อนพี่เดี๋ยว
บอกแล้วมันมีคนใต้ตีน
โคตรหัวควายอ่ะผมบอกเลย ถ้าไม่ได้เล็งทางไว้อะ
โอ้โหเฮีย โอ้ยชนะโดนยิงไปก่อนนัดหนึ่ง ยิงโคตรยากเลยแต่กูน้องเพิ่ง
มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยโอ้โหใครโยนอะไรวะ ตามรถไปพี่บอล
ไอ้กิมเดี๋ยวค่อยเอ้ยหลังบ้านไอ้กิม อืมฮ่าฮ่า
เจอเจอ ดาว ระวังฮอระเบิดระวังฮอระเบิด ระวังฮอระเบิด
ข้างล่างอะยังไงนะตามมาไหมพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตามมานะพี่ตามมานะพี่ ตามมานะพี่
หาไม่เจอ
มึงเทพไม่ต้องกิมวิ่งเดี๋ยวกูยื้อเองเออมึงวิ่ง
ไว้แล้ว
หน้าผมวะหน้าผมพี่หน้าผมเต็มเลย
ตายพี่ ตรงนั้นน่ะเยอะจริงพี่ปอนลงไปช่วยเอ๋พี่พี่วงมา
น็อกตัวหนึ่งเหลือตัวท้ายอยู่หน้า หน้าพี่ตัวหนึ่ง สวย
เอาปืนมาเลงรอมันรู้ว่าเราจะโผล่ทางไหน
สุดเล็ง
เอมนะ
ที่ใหม่
มาให้แล้วหน้าพี่ช้างตัวนึง ยิงไปห้าสิบแปดตัวเว้ย เอ เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ กับ กาโอ ขึ้นสโคปปุ๊บเข้าหัวเลยมือเอาปืนมาช่วย
ไอ้สัส อะไรครับ
มีปะวะ พอมันยังอยู่อ่ะลงดีปะ หน้าบ้านพี่แชมป์อะหน้าบ้านพี่แชมป์อะ
เราไปช่วย
อ๋ออยู่หลังกล่องเลยนี่หว่า
ซ้ำซ้
เย่ละ อ๋ออ้อมมาหน้ารถหน้ารถกองฟาง
ขึ้นขึ้นขึ้นรั้ว
หลังหลังพี่แชมป์หลัง
ปีรั้วปีรั้ว
ถอย
เวน
ชุบผมที
ำแม่
เรามาบอกว่า
อืมบ้านนี้ที่ติ๊กไว้
ข้างบนอีกข้างบนยังวิ่งอยู่
น็อกไปผมหนึ่งนัดอ่ะ
ตายเหลือข้างบนแล้วอุ้ยอุ้ย เชื่อเราต้องสู้กับทนายไม่งั้นเรา
อ้าว
ก่อแตกบนหลังคาหลังคา
เลยยิงกันเองปล่อยเลย
ดาวดาวข้างบนดาวข้างบน
แดงก่อแตกแล้ว
เลย
ดาว
มา นี่ไงลูกพี่มาแล้ว
ตายแล้วกาลิ้นตาย
นี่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 
อ่าชิวชิวชิวพี่ตามเกาะเล่น
ดาว
ดาว
ขอแตก โอเค
ดาว
มามาเรื่อย
ออกปะเหรอ ไอ้กิมข้างล่างมาแล้ว
อยู่ในปั๊ม
เหมือนมันโดนรับอ่ะเหมือนมันโดนรับอ่ะ
ยิงกันในปั๊ม
นี่ผมมองไม่เห็นนะพี่
ดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสาม
นั่นไงรั้วรั้วพี่รั้ว
ชอบจังเลย
มาส้มตัว
โอ้โหดักดักดักดีเหลือเกิน ดักโคตรดีดาวเหมือนกันมันดาวเหมือนกันพี่ตรงหัวมุม หัวมุมพี่ปอนเจออะเลี้ยวซ้าย
กำลังอ้อม
ระวังระวังตัวอื่น ข้างล่างอีกทีหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโดนระเบิด ลงไปแล้ว
ฝั่งนี้ก็มาพี่ปอนพี่ปอนช่วย
อีเด็กเหี้ย ต่อแตก บ้านไกลสองตัว เฮ้ยชั้นบนยังมีอยู่เลย
โอ้โหเฮีย แม่ทำไมต้องสองตัวพร้อมกันด้วยวะ
เครื่องบิน ผู้หญิงว่ะ นึงกำลังมาอ๋อตายแล้ว ซ้ายฐานเลย สวย โอ้โห
มา
ตรงกูมีประมาณที่กูมาเมื่อกี้มีประมาณสามสี่ตี
แป๊บนึง
ตายตายตาย
จากข้างบนเหรอมาจากไหนอะ
นี่นี่มันอยู่หน้าพี่มันอยู่หน้า
ผมช่วย
ใช่ใช่ใช่
พี่
ผมช่วยผมมาผมมาผมมาผมช่วย
มันอยู่ตรงนี้เลยพี่อยู่แถวแถวนี้แหละ ตายตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยเหี้ย วิ่งตามมาเรื่อยๆเท่ออกมาเรื่อยๆเท่เท่วิ่งอยู่
เอ้า
เอามาแล้ว โอ้ยมันโดดใส่เลย
เฮ้ยแบ่งตังค์ให้เท่ด้วยห้าร้อย
เฮ้ยพี่
มันไม่ออกเฮ้ยพี่ซ้าย เชี่ยเอาเลยป่ะ มีอีกมีอีกเดี๋ยว
ที่กูโดนแท็บ
เออเออซื้อมาปรึกษาก่อนเงี้ยมันจะได้ตัว
ตอนนั้นผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเอ้ยไม่ค่อยมีเวลาพี่
ซ้าย เออ
บนบ้านบนบ้านชั้นบนชั้นบนโอ้ยเฮียกูก่อตาย
หลังหลังหลังพี่ตัว
สภาเงี้ย ห้าปีสิบ ห้าปีหกปีประมาณเนี้ยซึ่งมัน ได้ยาก
ลงมาช่วยแล้ว
กว่าเว้ย
ตาย เอ๋หลังเอ๋สอง
ปัญหา
เอ๋กิมฝั่งซ้าย
นะ
ซึ่งไอ้ที่มันถูกลงเนี่ยไม่ได้บอกให้รอแบบไร้ความหวังนะเว้ยคือมันแบบอีกไม่นานจริงๆอ่ะนึกออกปะเออ ในขณะที่เรากำลังเก็บตังค์ได้เนี่ย
เป็นลูกอะพี่ เสียไม่ติดคือมันเสียหรือยังไงพี่ ไม่เข้า
เสียบไม่ติด
โอ้โห
ป่วย
กระสุน
กระ
ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
แล้วมันตามเราทันได้ไงวะ
วิ่งเรื่อยๆ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งโอ้ my god ดาวหนึ่ง ตามให้ด้วย
ล่วงไปแล้วโดนกูยิง เอซ้ำให้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่กูก็เข้ามาอีกตัวหนึ่งในบ้านกู มันใช้ เอ็ม สี่ ฮิปไฟใส่กูเลยรึดเลย
อยู่ ก่อแตก ออกไปข้างหลังแล้วก่อแตกก่อแตก ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ด้วย มันอยู่ใต้เนินเนี้ย
จัดไปเอ๋
ไอซีอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ทำแม่งเลยปะล่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่ไหวละ
ทางซ้ายเอ๋มันนอนอยู่ตรงหินน่ะ
หน้าพี่กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียวมามาอยู่แถวศพที่เรา
โอเค ข้างบนนี้หมดละ บนหัวผมบนหัวผม บนหัวผม
โดดสองตัวสามตัว
มามาบนหัวผม
ตายไปหนึ่ง มาดิ
มองลงมาพี่อยู่บนหัวผม
โว้ยเอ้ย
ลง
คุยอะไรเฮ็ดแป้ง
เฮ้ยฝั่งนู้น ดาวได้พอดีอ๋อเกือบไม่ทัน เฮ้ยนู่นนู่นนู่นหลัง